ซื้อเวชสำอางแก้ปัญหาแถมบริการทำหน้าฟรี เมื่อมีปัญหาฝ้าจากแสงแดดควรดูแลผิวอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แสงแดดข้างนอกมีความเข้มข้นสูงและเป็นอันตรายต่อผิวโดยตรงค่ะ แต่แสงแดดในบ้านก็สามารถทำร้ายผิวของเราได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใส่ใจในการดูแลผิวค่ะ อันดับแรกทำได้โดยการหลีกเลี่ยงแสงแดดจัดในช่วง 10 โมงถึง 4 โมงเย็นค่ะ และควรสวมหมวกกางร่มหรือใส่เสื้อผ้าปกปิดให้มิดชิด ก่อนที่จะออกข้างนอกนะคะทาครีมกันแดดที่มีค่า SPF 50 และ PA บวกบวกบวกอย่าง Nourish Sunblock SPF 50 ทุกวันอย่างสม่ำเสมอ ใช้ skincare ที่เหมาะสมที่ช่วยลดการทำงานของเซลล์สร้างเม็ดสีค่ะ ที่มีส่วนผสมวิตามินซี ไนอาซินาไมด์ อัลฟาอาร์บูติน อย่างเซเว่นไวท์เมลัสมาหลอดนี้ค่ะ แต้มฝ้ากระจุดด่างดำให้ดูจางลง บำรุงผิวด้วย Nourish เซเว่น White Cream ค่ะ เป็น whitening cream เพื่อผิวกระจ่างใส ประกอบไปด้วยสาร whitening ชั้นนำถึง 7 ชนิด ช่วยให้ผิวแข็งแรงกระชับยืดหยุ่นชะลอการเกิดริ้วรอย ให้หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของน้ำหอมและแอลกอฮอล์นะคะ เพราะอาจจะทำให้ผิวของเรานั้นระคายเคืองได้ค่ะ ซื้อเมนูเซตเวชสำอางแก้ปัญหาเซตฝ้า เลือกแถมทรีทเมนต์ Herbal Scrub ธนาคาร White Scrub หรืออื่นๆฟรีค่ะ รับคูปองแถมบริการทำหน้าฟรี ได้ที่ช่อง Line หมอมวลชน Facebook หมอมวลชน หรือที่หน้าร้านทุกสาขาได้เลยนะคะ